ทุกคนจำคลิปครูคนอที่แอนเคยลงไว้ใน TikTok ได้ปะ คือวันนั้นนะแอนขนลุก แอนก็เลยถามครูคนอไปว่าโรงเรียนมีสิ่งที่มองไม่เห็นปะวะ ครูคนอก็บอกว่ามีเว้ยแต่ว่าเขาใจดี และด้วยตัวแอนอะอยากทำบุญอยู่แล้วใช่ไหมทีเนี้ยแอนก็เลยเห็นว่าโรงเรียนเนี้ยมีเด็กที่แบบยากจนเยอะ แอนก็เลยพูดลอยๆไปว่าเออถ้าเกิดว่าลงคลิปครูคนอแล้วอะแล้วภายในไม่กี่วันน่ะคลิปถึงสิบล้านวิวอะจะมาเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กๆแล้วก็ซื้ออุปกรณ์การเรียนมาให้เด็กคือนะตอนนั้นน่ะแอนแค่พูดเล่นๆไปเฉยๆนะเพราะว่าแอนไม่คิดว่าวิวมันจะขึ้นจริงๆคือแอนอะทำซีรีส์แนวเนี้ยมาสอง อี พี ใช่ไหมแล้ว อี พี ของพี่พรน่ะแอนก็รู้สึกว่าอ่ะคนรู้ไตแอนและน่าจะเบื่อแล้วพอลงคลิปครูคนอไปอะคือภายในสองอาทิตย์อะมันขึ้นสิบล้านวิวจริงๆเว้ยแล้วคนเม้นเป็นหมื่นคือเยอะมากแอนไม่คิดว่ามันจะ mass อะนึกว่าคนเบื่อกันแล้วแล้วแอนก็ได้มาทำบุญเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กๆจริงๆนะคะแอนเลี้ยงพิซซ่ากับ เค เอฟ ซี และแอนก็มีอุปกรณ์การเรียนมาให้เด็กๆด้วยแล้วที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือครูคนอของเรานั่นเองค่ะครูคนอก็พาเด็กๆอนุบาลมาก่อนซึ่งน้องๆเนี่ยน่ารักมากๆนอกจากแอนและทีมงานแอนด้าเมคอัพจะร่วมทำบุญกันแล้วเนี่ยก็ยังมีเพื่อนสนิทมิตรสหายที่ช่วยสมทบทุนร่วมทำบุญด้วยนะคะแต่ว่าตัวเขาไม่ว่างมาคุณครูคนอบอกว่าเด็กที่เนี่ยส่วนน้อยมากๆที่จะได้อยู่กับพ่อแม่นะคะส่วนมากเด็กๆก็จะอยู่กับตายายแล้วตายายก็แก่แล้วบางคนตายายอายุแปดสิบแต่ตัวเองยังอยู่ประถมอยู่เลยอะไรแบบเนี้ยทุกคนคือน้องๆคือสู้ชีวิตมากวันนี้แอนด้าเมคอัพและทีมงานของแอนทุกคนก็มีความสุขกันมากๆ
ไป เซอร์ไพรส์วันเกิดแม่ปีนี้ แม่จะได้อะไร อยากให้แม่เลือกวันเกิดปีนี้หนึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ใครเครียดได้สองเป็นสิ่งที่ทำให้ใครเครียดได้เอาอะไรหนึ่งกับสอง
สองสองเหมือนกัน
สองแม่คิดว่าสองที่แม่เลือกเนี่ยเป็นอะไรทั้งทั้งสองสิ่งเป็นสิ่งที่แม่อยากได้
อะไรล่ะเก้าอี้นวดหรือว่า
ทำไมอ่ะ
เคยอยากได้ไง
แล้วหนึ่งอ่ะ
จะเป็นเก้าอี้นวดทั้งสองนะแม่เคยอยากได้
แต่นี่ก็คืออาการคนที่อยากได้เก้าอี้นวดไฟฟ้ามานานมาก ไปห้างทีไรก็ต้องเดินดิ่งไปที่โซนเก้าอี้นวดหยอดเหรียญทุกครั้ง วันนี้วันเกิดแม่ก็เลยเซอร์ไพรส์แม่ด้วยเก้าอี้นวดมาให้ถึงบ้านกันเลย ตัวนี้จะเป็นโซเซนซีรีส์สองดีไซน์มินิมอลแบบเกาหลีเกาใจเข้ากับแทบจะทุกสไตล์บ้าน มาแล้วคนโดนเซอร์ไพรส์เดี๋ยวมาดูกันว่าแม่จะรู้สึกยังไง
ในกระสวยอวกาศไหม
ตายตื่นเต้นหลังเลยทั้งเท้าทั้งหลังเลยตาย
เอาเป่าเป่าเป่า
สบายมาก กลับมาจากทำงานมานั่งผ่อนคลายนั่ง
เป็นไง
นวดนอนดูทีวีสบาย สบายมากๆเลยกลับไปทำงานประหยัดเวลาด้วย
เออ ประหยัดเวลาด้วยเนาะ เออไม่ต้องเสียเวลาขับรถออกไป
ใช่ ผ่อนคลายได้เยอะเลยอ่ะถูกใจสิถูกใจ
ร้านนวด ได้ถูกใจไหม เออนั่งอันเนี้ยทั้งวันอะ
ไม่ต้องไปใช้บริการหยอดเหรียญไม่ต้องออกจากบ้านด้วย มันนวดได้ทั้งทั้งตัวหรือเปล่าลูก
ตัวนี่โอ้โหมันนวดได้หัวไหล่แขนโอ้โหสะโพกเอวหลังขามาถึงเท้าอ่ะเนี่ยตรงทุกสัดส่วนของร่างกาย
แล้วก็ขอสอนแม่ใช้เครื่องเผื่อเราไม่อยู่แม่จะได้ใช้เองได้ โดยเก้าอี้นวดตัวนี้เขามีให้เลือกถึง
ได้
สิบสอง โปรแกรมนวดคลายกล้ามเนื้อนวดกดจุดเหมือนที่เราไปนวดคือมีหมดนวดตั้งแต่เช้ายันดึกกันไปได้เลยแม่บอกถูกใจสิ่งนี้มากดูสิทุกคนล่าสุดนวดไปกินไปแม่บอกหลังเลิกงานคงได้ใช้ชีวิตบนเก้าอี้นวดนี่แหละใส่ออฟฟิศซินโดรมปวดนั่นปวดนี่ก็คือเหมาะมากอย่างตัวเนี้ยราคาไม่แรงเลยคุณค่าที่คุณควรตามมากถูกใจเขาแหละ
นวด นวด แม่ อ่า ไปแล้ว ใคร อย่าง คุณ ถูก